อิทะคุเทชาเต สัพยะมณีติ ก็คล้ายๆภาษาบาลี อันนี้ก็ศิลาวิทะตะปิจา กาลาปิตะศิลาทะเทกะ อุสปาปิเต นี่ก็อิทะคุ อิทะภะคะวัง ชาเตปิ ลุง วินิคาเมลุมพินี ลุมพินีคาเมหมู่บ้านลุมพินี แล้วก็อุภะลิเกกะเต อันนี้เริ่มเก็บภาษี อัฏฐะ ภะคิเยสา ตอนนั้นเกิดก็เก็บ1 ใน 8ของรายได้คือเป็นพุทธบูชาพระเจ้าทรงเสด็จมาที่หมู่บ้านลุมพินีคนที่อยู่ในบริเวณนั้น
อืม
เพื่อเป็นพุทธบูชาไม่ต้องเสียภาษี เพื่อเป็นเกียรติเป็นพระกุมารก็ปรับเป็นขบวนทัพใหญ่ก็เรียกจาตุรังคิกะเสนา ขบวนทัพสี นี่กองหน้ากองทัพจะมีกองดุริยางค์นะ ดุริยางค์แล้วก็มีคนเดินเท้า คนม้าคนช้างอะไรเนี่ย
อ๋อไปรับเข้าเมือง
ครับเป็น อันนี้ ก็ เป็น รัตนะทั้งเจ็ด ที่ตามคำทำนายว่า
อ๋อจากแก้วเหรอครับ
ใช่ที่ว่าถ้าพระกุมาร ไม่ออกบวชนะที่ว่าถ้าเป็น กษัตริย์ครองเมืองอะไรเนี่ย จะ ดี จะเป็นพระจักรพรรดิ
อ๋อ
ถ้าเป็นจักรพรรดิก็มีของสิ่งคู่ควรกับพระจักรพรรดิ ก็มีช้างแก้ว ม้าแก้วงวงแก้ว แก้วมณีฉัตรแก้ว ข้าพอดีแก้วผลแก้วอะไรนั่นแหละแก้วรัตนะ
ดวงแก้ว
ของผู้คนกับพระจักรพรรดิ แต่ถ้าออกบวชก็คือของผู้ควรกับความเป็นพุทธะ หมายถึงพ่อชน
อืมโพชฌงค์เจ็ด
สิ่งผู้ควร คือถ้า เป็นจักรพรรดิในทางธรรมและจักรพรรดิในทางนี้ นี่ก็ทรง พระชายสิทธัตถะทรงประพาส นอกเมือง ในภาพเนี่ยแสดงว่าไป หลายครั้งบางครั้งก็ส่งม้าไปบางครั้งก็ส่งรถไปอะไรนี่ ก็ไม่ทำรูป แต่ที่เข้าใจว่าคงจะเป็นพระเจ้าสิทธัตถะ ที่ปราสาทราชวังสมัยก่อน ที่ทรง อันนี้เขาเรียกป่าช้าคนเป็น ตอนที่ตัดสินใจออกบวช ก็มี ผู้ที่คอยปรนนิบัติรับใช้ก็ตรงนี้ พวก พระองค์ประทับอยู่ตรงนี้ เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายประทับตรงนี้
อ่าครับครับ
จะไม่กังวลพวกคน ทีนี้พวกที่
นางสนม
ปรนนิบัติรับใช้นางสนม พวกนี้ บรรเลงพวกดนตรี ต่างๆ จะนำฟ้อนนำ ขับร้องฟ้อนนำอะไรแล้วแต่ที่จะปรนเปรอให้ความสุขแก่พระ ประชาชน
ข้างล่างเป็นอะไร อืม เนี่ยข้างล่าง
อ๋อภาพเหล่านี้ก็ เป็นลายประกอบ ตัวนี้เป็น ตัวต่างๆ มันก็คนจะต่อสู้กัน แล้วก็ใช้เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ ลาพร้อมกับ
นางสุชาดาคนเดียวแต่ทำ
ถวายแล้วก็
หลายอิริยาบถ
ลีลากราบไหว้พระบิดา ท่าทาง เป็นตัวของเรา ที่ตอนที่พระเจ้าเสด็จข้ามแม่น้ำ
อ๋อ
เสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชรา
และข้างบนนี้ที่คืออำเภอนี้
พระเกศาเหรอครับ
พระ ออก
พระโมลี
โมลี ทีนี้ก็เป็นพวกเทพ แสดง ร่ายรำลีลาพวกเทพก็ อยู่บนสวรรค์ อันนี้ก็ถอดออก ออกบวชที่ภาพที่เขาสลักออกมาก็มีอยู่สองคติ
ครับ
ตอนนี้ออกบวชแล้วก็นี้ออกบวชซึ่งหน้า
อ๋อ มีไฟฟ้าประชาชน
มีผู้คนมองเห็น ไม่ได้หนีออกบวช
อ่าอ๋อ
ก็มีการทำพิธีอะไรสักอย่างคงเป็นต้นไม้สักอย่าง พวก เป็นพุทธเจดีย์อะไรพุทธเจดีย์ ถ้ามีคนเห็นตาน้ำแสดงว่ามีการเดินทาง
อ๋อ
มีการเดินทางต้องทำพิธีอะไรไว้ แล้วก็เสด็จมาถึงจุดนี้แล้วก็ ลงจากม้าแล้วก็กลับมาดูพระนครหลวง
อ๋อ
ลงจากม้าแล้วก็มาให้การ
คือความรู้
อาสนะ
อ๋อครับ
นี่ดูภาพไปจนมาร ภาพผจญมารของเรานี่จะมีใต้แท่นที่พระเจ้านั่งประทับอยู่จะมีพระแม่ธรณี
ครับ
บิดมวยผมนะ
ครับ
เป็นทานบารมีแต่ภาพของอินเดียโบราณสมัยพระเจ้าโสกเป็นอีกอย่าง
คือกาน้
เนี่ยเป็นนาง พระแม่ธรณีเป็นผู้หญิงนะหรือกาน้ำ
อืม
เป็นคือทานบารมีนะ ให้ทานเป็นพระเจ้า
ำนั่นเป็นอะไรเป็นงูหรือเป็นอะไรนะที่แขวนอยู่กิ่งไม้
เป็นพวงมาลัย
อ๋อประมาณ
เป็นพวงมาลัย ของพระเจ้า กล่าว
พวกนั้นพวกมารเหรอครับ
นี่พวกมัน
ต่อไป
ที่มานี่มีรูปแตกต่างกันตาม เป็นกษัตริย์ ที่มีภาพตรงนี้ที่ประดับที่แท่น The Life of Excellence Celestial อารมณ์ แต่บอกว่าที่พระเจ้าผจญมาร เราจะหมายถึงผจญไอ้พวกกิเลสต่างๆพวกอุปกิเลสอะไรพวกนั้น
ภายใน
ภายใน คนสมัยกิเลส นี่เป็นพยายามมา
ตอนนั้นธิดาพญามาร
ธิดา
อรตี ราคีตัณหา
ตัณหาราคะรติ